สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Valiant Force 2 กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปข้อมูลอัปเดตของเกม Valiant Force 2 นะครับสำหรับแผนล่าสุดนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ผมเนี่ยเพิ่งมีเวลาทำนะครับ ก็หลังจากที่อัปเดตรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีหลายสิ่งนะครับที่อัปเกรดขึ้น แล้วก็มีหลายสิ่งนะครับที่บั๊กมากยิ่งขึ้นด้วย <laughs> คือตรงนี้เนี่ยจะตอบว่าดีมันก็แบบไม่เต็มปากนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ก็อย่างแรกสุดเลยจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ครับ ป้อมปราการถล่มแพนเดโมเนียมนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ มันเด่นมากเพื่อนๆ นี่เลยนะ กดเข้าไปดูเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายคร่าวๆก่อนละกัน ซึ่งมันจะเป็นระบบหอคอยครับ โดยเราจะต้องทำการไต่หอไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งหอระดับสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ความโหดเนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ ก็ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็คือระบบไต่หอเหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการไต่หอเนี่ยคือมันก็คือเหมือนเราสู้ monster อ่ะเพื่อนๆ1ห้องครับแล้วมันก็จะมีดาวอยู่ด้วยนะครับเหมือนลงดาวปกติเลยถ้าเราเคลียร์ครบ3ดาวนะครับเราจะได้รับรางวัลทางขวาทั้งหมดนะแต่ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ดาวไม่ครบนะครับก็จะได้รับของไม่หมดนะซึ่งเราก็สามารถมากดดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับว่า ดาวแต่ละดวงเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับโดยหลักๆนะครับบททดสอบเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดเลยเพื่อนๆต้องเคลียร์ภารกิจนะครับแล้วก็ต้องไม่ถูกฆ่านะครับมันถึงจะได้ครบ3ดาวนะซึ่งการลงหอคอยนะครับมันจะมีหน่วยพลังงานพิเศษเพื่อนๆจะเรียกว่ากุญแจเปิดหอคอยนะครับในการใช้ลงนะสำหรับพลังงานตรงนี้เนี่ยคือวันหนึ่งอ่ะเขาจะให้สิทธิ์เราลงนะครับทั้งหมด5รอบด้วยกันซึ่งกุญแจตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ให้หมดนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลาลงนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือ ไปที่ร้านค้าก่อนเลยครับ ร้านค้านะครับตรงนี้ แล้วก็กดมาที่อีเวนต์ครับ นี่เลยสำหรับในร้านค้าเนี่ยมันจะมี หน่วยเงินของคอนเทนต์นี้นะครับที่เรียกว่าแก่นเส้นเวทตกผลึกนะครับเพื่อนๆสามารถเอากุญแจที่เล่นไม่ครบเนี่ยมาแลกทิ้งไว้ได้นะและไอ้หน่วยเงินที่แลกเนี่ยคือเราสามารถเอามาซื้อของในร้านค้าต่างๆตรงนี้ได้นะครับก็ของในร้านนะครับมันก็จะมีทั้งเพชรนะครับ แลกได้ทั้งหมด4ครั้งนะรวมแล้วเนี่ยก็ 1,000 เพชรเลยนะครับแล้วก็อีเทอร์ไลท์ของเอสทีเลียนะครับอันนี้เนี่ยก็แลกได้รวมนะครับอีก50เศษเลยนะสำหรับใครที่เล่นน้องเป็น main อยู่นะครับน่าจะไปช่วยเร่งทำ5ดาวได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนอกจากนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในเรือบินด้วยนะและหน่วยเงินพิเศษครับแก่นเส้นเวทตกผลึกครับมันจะเป็นหน่วยเงินที่จะเอาไว้ใช้ อัปเกรดของที่ได้จากคอนเทนต์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไอหน่วยเงินอันเนี้ยครับสีม่วงๆอันเนี้ยมันไว้ใช้อัปเกรดของอันนี้เพื่อนๆบอนไซซากุระต้นใหญ่นะครับสำหรับอันนี้นะครับ มันจะสามารถช่วยผลิตหน่วยเงินที่ใช้ในคอนเทนต์เรือเหาะได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆปลดตันนะครับ <laughs> มันจะช่วยเพื่อนๆผลิตได้ รู้สึกว่าจะ 200 เหรียญต่อวันนะ เอาจริงมันก็ไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นของตกแต่งที่มีประโยชน์นะครับ นอกเหนือจากความสวยงามนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามไต่ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราไต่ไปถึงชั้นสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นชั้นที่ 25 ครับ มันจะมีตาศักดิ์สิทธิ์แห่งเสียงเพรียงนะครับ ไว้ปลดล็อกสายอาชีพเพิ่มให้เราด้วยนะ ซึ่งผมว่าอันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วเพื่อนๆ และสำหรับใครที่ไต่ไม่ไหวนะครับ คือมันจะมีตัวช่วยอยู่ครับ เพื่อนๆลองกดมาที่ debuff ตรงนี้ดูนะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าค่าพลังที่แนะนำในการต่อสู้กับด่านนี้เนี่ยคือ 52,000 แต่ถ้าเราสู้ไม่ไหวนะครับ ค่าพลังมันสูงไป เราสามารถใช้ตุ๊กตาวูดูต้องสาปนะครับ อันนี้เนี่ยมาช่วยลดค่าพลังของด่านได้ครับ นี่นะ 1 ตัวเนี่ยก็สามารถลดได้ 1%นะครับ แล้วก็สูงสุดเราจะสามารถใส่ได้ถึง 25 ตัวนะครับ ก็จะลดไป 1 ใน 4 หรือว่า 25% เลยนะครับสำหรับไอ้ตุ๊กตาวูดูเนี่ยหาจากไหนนะครับ ก็จะมี 2 วิธีเพื่อนๆ วิธีแรกเนี่ยคือไปตีตกตามด่านปกตินะ คือเราฟาร์มของอัปเกรดตัวละครปกติเลย เคลียร์1ด่านได้ 1 ตัวนะครับ กับอีกอันนึงไปซื้อกับร้านค้าเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะมีตุ๊กตาวูดูขายนะ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ซื้อกับร้านค้านะครับ ไปตีฟาร์มตกจากด่านก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ แล้วก็ด่านแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองเล่นไปก่อนนะครับ ตุ๊กตาวูดูเนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไว้ด่านท้ายๆนะครับ เพราะที่ด่านสูงที่สุดเนี่ยค่าพลังเนี่ยมันอยู่ที่ 440,000 เลยเพื่อนๆ ถือว่าโคตรเยอะนะอันนี้นะ ก็ถ้าใส่วูดูไป 25 ตัวนะครับ ลดไป 1 ใน 4 ก็น่าจะลดได้ประมาณ110,000นะครับแถวๆนี้นะ ก็จะเหลือประมาณ 300,000นะครับ อ๋อผมย้ำอีกทีนะ อีเวนต์นี้เนี่ยอยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมา summon ครับสำหรับ summon เนี่ยก็มีอัปเดตมาใหม่เพียบเลยครับสำหรับตู้แรกนะครับจะเป็น summon อัลติมาแล้วก็เซดด้านะครับ ก็ใครที่อยากจะได้ 2 ตัวนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาสุ่มกันได้นะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขามีอัปเกรดระบบ summon ด้วยเพื่อนๆ รับประกันการันตีฮีโร่ระดับ SSR ในการ summon ครบ 70 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้ใครเกลือเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเปิดถึง 200 เพื่อเอาการันตีอย่างเดียวแล้วนะ คือทุกๆ 70 roll เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เพิ่มอีก1ตัวด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเราเปิด SSR ออกเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะรีเซ็ตทันทีนะสำหรับ 70 ครั้งตรงนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยก็จะเหมือนตู้ Pick Up ทั่วไปเลยนะครับ อัตราออกตัว Pick Up มันจะอยู่ที่ 1.5% นะ มันมา 2 ตัวเนี่ยก็จะเหลือตัวละ 0.75 ครับ โอเค แล้วก็ต่อมากลับมาอีกครั้งนะครับกับ Summon Step Up ครับสำหรับ Summon Step Up รอบนี้เนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดเหมือนกันเพื่อนๆ ซึ่ง Step Up Summon ของเกม Valiant Force เนี่ยเราจะต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นนะครับ ข้อเสียของมันนะ แต่ข้อดีเนี่ยรอบนี้เนี่ยโคตรเด็ดเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสุ่มครั้งแรกนะครับ จะได้การันตีตัวละครระดับ SR ชัวร์ๆ1ตัว พร้อมกับตั๋วสุ่ม gacha อีก 10 ใบนะครับ และที่ step ที่ 2 ครับ เพื่อนๆจะได้การันตีระดับ SSR นะครับ 1 ตัว พร้อมกับ Aetheryte ที่หลับไหลนะครับ ให้อีก 25 อันด้วยนะ แล้วก็ step สุดท้ายครับ จะได้การันตี SR 1 ตัว พร้อมกับอีซูมินะครับ ตัว Step Up ของรอบนี้นะ ก็สำหรับใครที่อวยอิซูมิมากๆนะครับ ตู้นี้เอาจริงๆก็คุ้มนะ เสียอย่างเดียวคือมันต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นนะครับในการเปิดนะ และตู้ที่ 3 ครับคำขอพรีเมียมครับสำหรับตู้นี้นะครับมันก็คือตู้ทั่วไปครับ เพียงแต่ว่ามันจะใช้แค่ 100 เพชรในการเปิดนะครับ และเพชรที่เพื่อนๆต้องใช้เนี่ยมันต้องเป็นเพชรเติมเท่านั้นนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพชรเติมโดยตรงนะ มันต้องใช้ตั๋วคำขอพรีเมียมนะครับ โดยเราก็จะสามารถซื้อจากร้านค้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียของตู้นี้เนี่ยคือไม่มีการันตีอะไรเลยครับ เพียงแค่ราคาถูกอย่างเดียวครับ เอาจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ summon นะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ต่อมา Battle Pass ครับสำหรับ Battle Pass อันเก่าเนี่ยมันก็หมดเวลาแล้วเพื่อนๆซีซั่นใหม่เนี่ยก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ costume รอบนี้นะครับจะเป็นของอิซุมิหรือว่าตู้ Step Up นั่นเองนะครับ ของรางวัลทั้งหมดในตู้นี้นะครับก็จะตามนี้เลยนะสำหรับอิซุมิเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า art สวยโคตรเพื่อนๆ ถ้าไม่บอกเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครใหม่เลยนะสำหรับ art นี้นะครับ ใครเล่นเป็นตัวหลักอยู่นะครับ อันนี้นี่พลาดไม่ได้นะ โคตรสวย นอกจากนี้ครับยังมีอัปเดต costume ใหม่ถึง 2 ชุดเลยนะครับ จะเป็นของอัลติมากับเซตด้าครับ นี่เลยนะ โหเพื่อนๆดูดิ <laughs> สวยมากนะครับ เอาจริงน่ารักมากอะ่ะ แต่อัลติมาผมซื้อไปแล้วไง ไอชุดแบบเหมือนชุดเจ้าสาวอะครับ ผมก็เลยไม่น่าซื้อซ้ำนะ ส่วนเซตด้านี่ก็น่ารักดีนะครับ แต่ว่าชุดดูธรรมดาไปหน่อยนะ ชุดปกติของน้องมันดูอลังการกว่านะครับ แต่ว่า art เนี่ย บอกเลยว่าของจริงครับ นอกจากนี้นะครับ ไอ้ชุดพิเศษเนี่ย ตอนแรกที่มันมาขายแค่ 1 สัปดาห์ใช่ป่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็กลับมาขายแบบถาวรแล้วนะครับ ราคาเนี่ยก็เท่าเดิมนะ อยู่ที่ 1,100 นะครับ เท่านั้นยังไม่หมดครับสำหรับ costume นะครับที่ใช้ผง fairy ในการซื้อเนี่ย ตรงนี้เขาก็อัปเดตให้ด้วยนะ คือเราอะสามารถใช้ผง fairy นะครับซื้อทุกชุดได้แล้วเพื่อนๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ คือถ้าเกมมันแจกผง fairy มาเยอะเนี่ย ต่อให้คนไม่เติมตังค์เนี่ยก็ยังสามารถเป็นเจ้าของได้อยู่นะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ชุดเพื่อนๆสำหรับในส่วนของอาวุธหลักอาวุธรองนะครับ มันก็มีขายแบบผง fairy ด้วยนะครับ ใคร main ตัวไหนนะครับ ก็สามารถมาจัดกันได้นะ ถ้ามีผงนะครับ ก็สำหรับหัวข้ออัปเดตหลักๆนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆ อย่างอื่นเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นการแก้ไขบั๊กต่างๆในเกมนะครับ ซึ่งบั๊กหลายๆอย่างเนี่ยมันได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า คือมันไม่ได้มีดีทั้งหมดเพื่อนๆ ไอ้บั๊กใหม่ๆเนี่ยมันก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนสำหรับข้อดีเนี่ยคือตอนนี้นะครับไอ้ระบบกระตุ้นอ่ะเขาปรับให้มันแสดงผลเร็วกว่าเดิมแล้วนะ ส่วนข้อที่ไม่ดีเนี่ยก็คือที่ผมเห็นหลักๆนะโหมด arena เพื่อนๆ คือ arena ตอนนี้เนี่ยค้างโคตรเยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้ภาวนาก่อนที่จะกด arena นะ เมื่อวานเนี่ยผมเล่นนะครับค้างไป 3 รอบเพื่อนๆ คือต้องกดยอมแพ้ 3 รอบอะตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเก็บแต้มครบ 40,000 หรือเปล่านะครับ มันกระชั้นชิดมากนะ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยมันจะจบซีซั่น1แล้วด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วกันกับ arena นะครับ อ๋อใช่แล้วก็ arena โหมดชิงธงเนี่ยจะปลดในสัปดาห์หน้านะครับ ตรงนี้ก็รอกันได้เลยนะ ส่วนบั๊กที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นบั๊กยิบย่อยตามด่านต่างๆนะครับ ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆ มันแก้ไข บั๊กของเซตด้าแล้วครับ ต้องบอกว่าของตัวละครสาย summon ดิ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็นข้อเสียนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูเนี่ยมันเร็วขึ้นเยอะนะครับ คือสาย summon ตอนนี้นะครับ มันไม่สามารถทำ damage over ได้แล้วนะ อย่างเช่น ถ้าศัตรูมีขนาดใหญ่เนี่ย จากแต่ก่อนนะครับ คือเวลาโจมตีทีอ่ะ มันจะโจมตีกวาดที 3 ช่อง 4 ช่องใช่ปะ damage มันก็จะคูณ3คูณ4เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาแก้ไขแล้วเพื่อนๆ มันจะทำ damage เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสาย summon เนี่ย damage หายไปเยอะนะครับ แต่ตรงนี้ <laughs> เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นบั๊กของเกมเพื่อนๆ อันนี้เขาแก้ไขให้มันถูกต้องนะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่อัปเกรดนี่เลย เพื่อนๆดู <laughs> ตัว summon เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นน้องเยลลี่แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันน่ารักขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ ก็มันเปลี่ยนทั้ง2สีเลยนะครับสำหรับ skill ขั้นแรกนะครับจะเป็นสีม่วงแล้วก็ขั้นที่2เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ ใครที่เล่นสาย summon อยู่นะครับ ก็ลองไปเรียกใช้ดูกันได้นะ และอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดนะครับ ก็จะเป็นตราอัพขั้นสายอาชีพเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่นะครับ ต้องบอกว่าสวยขึ้นกว่าเดิมนะ แต่เอาจริงก็ถ้าเกิดใครที่ติดรูปลักษณ์เก่าเนี่ย มันก็จะดูยากนิดนึง ถ้าเราเพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะ คือตาแต่ละอันน่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละสายอาชีพเลยนะครับ ตรงนี้ผมว่าเข้าใจง่ายดีนะ โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลอัปเดตในวันนี้นะครับ ผมก็สรุปมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปแลกของอีเวนต์ เถ้าธุลีแห่งการพิพากษานะครับ อย่าลืมไปแลกกันให้หมดด้วยนะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ただ風に。